สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับก๊อฟมหาชนครับ วันนี้นะครับก๊อฟอยู่กับรถยนต์ New Nissan Kicks e-Power นะครับเป็น Gen 2 นะครับ รุ่นปี 2022 นี้นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Autech นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 949,000 บาทครับ และคันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินหลังคาดำทูโทนครับ มีค่าสีเพิ่มที่ 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก๊อฟพาไปชมรอบๆตัวรถกันนะครับ ว่ารุ่น Autech คันนี้นะครับ มีชุดแต่งอะไรมาบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าคันนี้นะครับ หน้ากระจังของเขาจะเป็นสีดำเงามาให้แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า และที่สำคัญนะครับ ในรุ่น Autech เนี่ยเขามีเป็นโลโก้นะครับ ตัวอักษรคำว่า Autech สีน้ำเงินมาให้แบบนี้ด้วยครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ Nissan นะครับ ที่ภายในจะเป็นเรดาร์นะครับ ใช้สำหรับตรวจจับวัตถุด้านหน้านะครับ รถคันหน้าเมื่อคันหน้าเบรกนะครับ รถจะช่วยมีระบบช่วยเหลือให้นะครับ ในเรื่องการเบรกก่อนการชนนะครับ แล้วก็ช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าด้วยครับ ด้านล่างนะครับ เพิ่มเติมมากับสเกิร์ตนะครับ เป็นสเกิร์ตของ Autech นะครับ เป็นสีเงินมาให้แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆครับ ในรุ่นเฉพาะ Autech เท่านั้นนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ LED เต็มระบบนะครับ ไฟสูงไฟต่ำและฟอร์ดไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบ LED มาให้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขามีเป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ และในรุ่นนี้นะครับ เพิ่มเติมมากับชุดแต่งนะครับ ครอบไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้นะครับ มีตัดลายโครเมียมเป็นจุดๆแบบนี้มาให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นคาดตรงนี้นะครับ ลูกค้าสวยงามมากๆครับในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ ก็จะมีคาดสเกิร์ตยาวมาให้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมมากับล้อแม็กนะครับ ขนาด 17 นิ้วครับ เป็นล้อสี ดำเงาแบบนี้นะครับ เป็นออกสีเทาๆหน่อยนะครับ ลูกค้า มาพร้อมยาง Continental นะครับ เป็นรุ่น Eco Connect 6 นะครับ มาเป็นยางขนาด 205/55 R17 ครับ รุ่นนี้จะให้ความเงียบนุ่มนะครับ มาให้นุ่มมากๆครับ ก็ไปลองขับมาแล้วครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างของรุ่น Autech เนี่ยของเขาจะเป็นกระจกมองข้างครอบด้วยสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ในนี้ด้วยครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้มาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา ในส่วนของด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีโลโก้คำว่า e-power นะครับ สัญลักษณ์ของ e-power เลยครับผม แล้วก็มือเปิดนะครับ รุ่นนี้มือเปิดเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปิดเปิดรถแอปอัจฉริยะมาให้ด้วยครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับชายล่างรุ่น Autech เขาจะติดตั้งเป็นสเกิร์ตบันไดนะครับ ด้านข้างสีเงินมาให้ด้วยครับผม มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับล้อแม็กยางเป็นเซตเดียวกันทั้งคันมาให้แบบนี้นะครับและด้านหลังนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ตัวใหม่นี้นะครับรุ่น Autech นะครับและรุ่น VL นะครับทั้ง2รุ่นนี้นะครับจะมีทับทิมคาดตรงกลางแบบนี้นะครับมาให้เลยนะครับเป็นทับทิมฝาท้ายนะครับสีแดงรุ่นนี้จะไม่มีไฟนะครับลูกค้าแล้วก็มีโลโก้ Nissan มาให้ตรงกลางตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็จะมีที่ปัดน้ำฝนนะครับในส่วนของด้านหลังมาให้ด้วยครับ ด้านบนนะครับเพิ่มเติมมาในชุดเนี่ยจะมีของ Autech เนี่ยจะมีเป็นสปอยเลอร์นะครับหลังคามาให้แบบนี้ด้วยนะครับดีไซน์แบบนี้เลย แบบนี้นะครับล่องมาให้แบบนี้เลยสวยๆเลยครับสีดำมาให้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับของ Autech มาให้อย่างนี้เลยครับสีเงินแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์จำนวน4จุดนะครับตรวจจับวัตถุด้านหลังให้ด้วยนะครับลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับกล้อง นะครับมองภาพรอบคัน360องศาในส่วนของด้านหลังด้วยครับและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับมีกล้องนะครับอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับลูกค้า ใช้สำหรับ สะท้อนภาพนะครับไปที่กระจก มองหลังนะครับในเก๋งของเรานะครับเวลาที่มีผู้โดยสารนะครับนั่งมาหลายๆคนหรือว่าเราใส่ของมาในรถเนี่ยสามารถเปิดตัวนี้นะครับฉายภาพขึ้นไปที่กระจกมองหลังให้เราได้เลยนะครับสะดวกมากๆครับดีมากๆออปชันนี้ฟังก์ชันนี้ก๊อฟชอบมากๆเลยครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับในรุ่นของ Nissan Kicks ทุกคันนะครับตัวนี้จะเป็นเสาอากาศแบบ shark fin นะครับเป็นเสาอากาศครีบฉลามมาให้เลยครับผม แล้วก็เพิ่มเติมนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ LED มาให้นะครับแบบนี้นะแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับตรงนี้เนาะไฟเลี้ยวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟถอยให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยครับ ด้านในตัวรถนะครับแบบนี้เลยเขามาเป็นเบาะหนังนะครับโคเอมูเล่นะครับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับลูกค้าจอดตากแดดเนี่ยสบายเลยครับขึ้นมาบนรถนี่แค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่แผงประตูนะครับนี่ก็ให้ดูแผงประตูก่อนนะครับออกมาดีไซน์สวยมากเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับเขาจะบุนุ่มมาให้นะครับนุ่มมากนะครับลูกค้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีดีไซน์แบบสีดำนะครับเป็นดำเงาแถบสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะมีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง7สีเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็ บุนุ่มมาให้เช่นกันนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นหนังสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวเบาะเลยครับผม มีแถบสีเงินแบบนี้นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ กระจกนะครับรุ่นนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับขึ้นลงออโต้ในบานของคนขับนะครับ มีระบบ central lock มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบล็อกกระจก บานอื่นนะครับไม่ให้กดขึ้นลงได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถปรับกระจกมองข้างจากบริเวณนี้ได้เลยครับรุ่นนี้สามารถกดพับกระจกจากด้านในได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับตรงนี้สามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำได้นะครับลูกค้าแล้วก็จะติดตั้งบริเวณนี้จะเป็นลำโพงนะครับมีขอบสีเงินมาให้แบบนี้ด้วยครับผม ชมด้านในตัวรถต่อนะครับ รุ่น Autech นะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ3ข้านนะครับตัดชายล่างแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็บริเวณชายล่างตรงนี้เนี่ยทั้งวงเนี่ยตรงนี้นะครับเขาหุ้มหนังมาให้หมดเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะตัดเป็นสีน้ำเงินมาให้แบบนี้สวยๆเลยครับดูเท่ขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยด้านซ้ายเป็น ในส่วนของควบคุมนะครับแผงหน้าจอนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับแล้วก็ควบคุมในเรื่องของ หน้าจอวิทยุนะครับเครื่องเสียงนะครับ ด้านตรงกลางนี่ก็จะเป็นโลโก้ Nissan มาให้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านขวานะครับตรงนี้เนี่ยควบคุมในเรื่องของ cruise control นะครับแล้วก็ สามารถกดรับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากบริเวณนี้เลยครับผม ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ สามารถปรับไฟสูงต่ำได้นะครับความสูงต่ำของไฟหน้าปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับลูกค้าแค่หมุนตรงนี้เองนะครับก็ปรับได้ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ควบคุมนะครับในเรื่องของเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถนะครับและไฮไลท์ของเราครับตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟ Ambient Light นะครับที่ก๊อฟแจ้งไว้นะครับสามารถนี่ครับข้างล่างนี้เนาะเป็นสีเขียวๆนะครับสามารถกดเปลี่ยนสีได้นะครับลูกค้า แต่ว่าลูกค้าต้อง on สวิตช์ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมกดสวิตช์ on ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถกดนะครับแล้วก็ เปลี่ยนสีได้เลยนะครับลูกค้า จะเปลี่ยนเป็นสีนี่ครับสีเขียวสีส้ม นะครับสีน้ำเงินสีม่วงนะครับ แบบนี้เปลี่ยนได้นะครับมีทั้งหมด7สีนะครับลูกค้า หน้าจอของเขานะครับ อันนี้ก็เปิดประตูเอาไว้นะครับ เดี๋ยว ปิดก่อน นะครับ พอติดเครื่องขึ้นมานะครับแบบนี้เลยหน้าจอก็จะแสดงผลให้แบบนี้เลยนะครับ โอเค เราสามารถเมื่อรถทำงานนะครับก็หน้าจอจะขึ้นมาให้แบบนี้นะครับลูกค้าดูง่ายนะครับตอนนี้ก๊อฟเหยียบเบรกไว้นะครับบริเวณนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นรูปไฟเบรกนะครับเมื่อปล่อยเบรกก็จะหายไปแบบนี้นะครับ แสดงให้ทราบว่าตอนนี้เราทำการเหยียบเบรกรถแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ เมื่อใช้โหมดสปอร์ตโหมด Eco นะครับ เมื่อยกคันเร่งแล้วเบรกหรือไม่เบรกอันนี้เราดูจากหน้าจอได้เลยนะครับ ลูกค้า ส่วนตรงนี้นะครับก็จะแสดงผลในเรื่องของเกียร์นะครับ ว่าตอนนี้เป็นเกียร์อะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกเรื่องโหมดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็สั่งให้เครื่องทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถกดสั่งให้เครื่องทำงานนะครับ หรือว่าจะกดให้เครื่องหยุดทำงาน ก็ได้นะครับ ลูกค้า แต่ตอนนี้ก็เพิ่งติดเครื่องขึ้นมานะครับ เพิ่งเปิดขึ้นมาระบบทำการชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องไปก่อนนะครับ พอเขาชาร์จเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเครื่องยนต์เขาจะหยุดทำงานนะครับคันนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เลยทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยนต์มีหน้าที่ ปั่นไฟนะครับ เข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ลิเธียมครับผมและมอเตอร์จะดึงกำลังไฟในแบตเตอรี่ลิเธียมออกมา ใช้งานครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอของเขานะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นแบบ ทัชสกรีนนะครับนี้เลยนะครับ นี่กดได้นะครับ แบบนี้มาให้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าหรือว่าสามารถหรือว่าลูกค้าจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับ แบบนี้โอเคโฟกัสให้ก่อน เชื่อมต่อมาให้นี่ครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ สามารถเสียบสาย USB เสียบสาย AUX นะครับหรือเสียบเป็น USB ได้ด้วยครับผมลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถกด ปรับเพื่อให้เป็นโหมดกลางวันกลางคืน ปรับแสงหน้าจอได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มคาเมล่าอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อลูกค้ากดนะครับ ก็หน้าจอจะแสดงภาพรอบคันนะครับ ของตัวรถบริเวณรอบคันนะครับ มาให้แบบนี้ด้วยนะครับตรวจดูกันง่าย ๆเลยนะครับ ในกล้องมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มันสะท้อนแสง กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าจอจะแสดงผลด้านหน้าเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับก็จะแสดงในส่วนของ ข้างซ้ายของตัวรถนะครับโอเค นี่นะครับก็จะสามารถมองเห็น ด้านข้างตัวรถได้ในขณะที่ลูกค้าเอาไปจอดข้างทางนะครับ ที่ริมฟุตบาทเนี่ยมันก็จะมองเห็นฟุตบาทนะครับ จะทำให้รถไม่เบียดฟุตบาทนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้มาต่อกันที่ระบบแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดควบคุม แอร์นะครับ ความเย็นตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ออโต้โฮนะครับ เป็นระบบช่วยเบรกนะครับ เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกไว้แต่แล้วปล่อยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถจะไม่ไหลนะครับทำการเปิดไว้แบบนี้เลยก็แนะนำทุกคันให้ใช้นะครับ เปิดเอาไว้เลยนะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถวางของได้นะครับ พวกโทรศัพท์พวกอะไรอย่างนี้วางได้เลยเนาะ มีช่องวางลงไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้ข้างในนี้นะครับ จะมีช่องเสียบ USB นะครับ เป็น USB Type A นะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบ AUX ให้ด้วยครับผม ตรงนี้นะครับมาต่อกันบริเวณนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับ ดับเครื่องลูกค้ากดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เหยียบเบรกและกดปุ่มนี้นะครับรถจะทำการสตาร์ทระบบขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถปิดระบบได้ด้วยนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบEV นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้เครื่องยนต์ดับนะครับโหมด EV ให้ลูกค้ากดไป1ครั้งนะครับ หน้าจอแสดงผลก็จะขึ้นเป็น EV ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้ากดค้างไว้อย่างนี้นะครับหน้าจอเป็นการสั่งให้เครื่องยนต์ทำงานนะครับ เพื่อชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามอัธยาศัยลูกค้าเลยนะครับ จะเปิดจะปิดได้ และสวิตช์ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์เปลี่ยนโหมดนะครับ ในการขับขี่จากโหมด normal นะครับ manual ทั่วไปนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นโหมด Eco ได้เลยครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสตรงนี้เลยครับ ต่อกันส่วนของคันเกียร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีโลโก้นะครับของ Autech สวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะครับลูกค้า นะครับ แล้วก็คันเกียร์นะครับเขาก็จะเหมือนเกียร์ออโต้นะครับ ปกติเลยนะครับ คือมีเกียร์ P นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเกียร์ R เป็นเกียร์ถอย แล้วก็เกียร์ว่างนะครับ แล้วก็จะมีเกียร์ D และเกียร์ B นะครับ เกียร์ B คือในส่วนของ เวลาช่วยเหลือในทางลาดชันนะครับ จะช่วยหน่วงนะครับ ไม่ให้รถพุ่งลงไปในทางลาดลงนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ รอบๆเนี่ยจะมีไฟด้วยนะครับ ลูกค้า เห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหมเนี่ย จะมีไฟให้ด้วยนะครับ สวยนะแบบนี้ แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ยข้างๆเนี่ยเขาก็จะหุ้มหนังมาให้นะครับ เดินด้ายตะเข็บสีน้ำเงินมาให้แบบนี้เลยนี่รุ่น Autech นะครับลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถใส่แก้วน้ำได้นะครับ ซึ่งตัวแบ่งตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าเราใส่อะไรที่มันขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเราใส่น้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะลูกค้าเขาออกแบบมาให้ใส่ขวดน้ำใหญ่ได้นะครับ แก้วน้ำ ไปที่ร้านกาแฟเนี่ยลูกค้าซื้อน้ำมานะครับ ขวดใหญ่แก้วใหญ่เนาะแล้วก็เป็นอาจจะเป็นเครื่องดื่มร้อนนะครับ1แก้วอย่างเงี้ยแก้วเย็นใส่อันนี้นะครับก็จะมีความสูงแล้วก็ แก้วต่ำนะครับ ลูกค้าสามารถปรับตรงนี้ลงไปนะครับ เพื่อให้เขา มีพื้นที่สูงขึ้นมานะครับ สามารถใส่แก้วร้อนนะครับ ได้ที่เป็นแก้วสั้นๆนะครับ ใส่ลงไปได้ตรงนี้เลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ สามารถทำได้เช่นนี้สองข้างเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับเขาก็จะหุ้มมาด้วยหนังนุ่มๆเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ย นะครับ นิ่มมากๆเลยนะ แล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินมาให้สวยๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ แผงประตูข้างนู้นก็เหมือนกันนะครับ ลูกค้า มีไฟ ภายในรถนะครับเป็นไฟ Ambient Light นะครับแบบนี้เลย กดเปลี่ยนสีได้นะครับตามที่เราชอบเลยนะครับแบบนี้เลยวันนี้อยากได้สีน้ำเงินนะครับพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วง อีกวันหนึ่งเราเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้ได้เลยนะครับลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีเขียว วันไหนอยากได้สีอะไรก็กดได้เลยครับลูกค้าแล้วก็รุ่นนี้นะครับสิ่งที่ก๊อฟชอบอีกอย่างหนึ่งชอบมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยกระจกมองหลังตัวนี้นะครับลูกค้าถ้าเกิดในกรณีที่มีผู้โดยสารข้างหลังนะครับนั่งมาด้วยอย่างเงี้ย นี่นะ ก็เราจะเห็นเบาะหลังใช่ไหมครับแบบนี้เนาะถ้ามีผู้โดยสารตอนหลังนั่งมาด้วยเนี่ยเขาก็จะบังเราแบบนี้นะครับเนี่ยเหมือนในมือกอล์ฟนะครับแบบนี้เนาะ ก็เราสามารถนะครับโยกคันโยกตรงนี้นะครับข้างล่างเนี่ยแค่โยกแค่นี้นะครับลูกค้า ปุ๊บ ก็จะตัดไปในส่วนของกล้องด้านหลังให้เลยนะครับแบบนี้เลยที่ก๊อฟแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับลูกค้ามีคนนั่งมาในรถเนี่ยไม่มีใครบังเราแน่นอนนะครับใส่ของใส่อะไรมาก็สบายเลยครับลูกค้า เนาะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันต่อนะครับลูกค้า ด้านหลังนะครับก็จะมีไฟ Ambient Light มาให้เช่นกันนะครับที่แผงประตูแบบนี้เลยนี่ครับ นี่นะครับลูกค้าสีน้ำเงินเขาจะชัดมากแล้วก็มีตัวอักษร Nissan มาให้นี่ตัวอักษร Kicks มาให้แบบนี้ด้วยนะครับ เดินด้ายมาแบบสีน้ำเงินแบบนี้มาให้เลยสวยๆเลยนะครับด้านล่างนะครับมีช่องใส่ขวดน้ำให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีลำโพงนะครับบริเวณนี้หุ้มขอบด้วยสีเงินมาให้แบบนี้เลยและหลังจากที่เราได้ชมตัวรถนะครับ Nissan Kicks e-power นะครับ Gen 2 นะครับ 2022 นะครับในรุ่น Autech ไปแล้วนะครับลูกค้า ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้ Nissan Kicks e-power นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น E รุ่น V VL หรือแม้แต่รุ่น Autech นะครับสามารถติดต่อหาก๊อฟได้ที่หมายเลข 094-429-5292 ครับหรือสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับโดยคลิกจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ครับ ID ไลน์ก๊อฟทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ